มองไม่เห็นผมเลยเลยพี่พล
อืมตอนนี้กูถังแตก ไปไกลกว่า
อืม เห็นหน้าผมเป็นหน้าเงินไปได้พี่เขยที่รัก
ก็เห็นหน้ามึงทีไร ก็มีแต่ขอเงินหรือมึงจะขออย่างอื่น
ผมไม่อยากได้อะไรจากพี่หรอก แต่ยังไง ก็ขอให้เห็นใจพี่พึ่งบ้าง อ้อของพี่
เอ้ย
ผมรู้จักบ้านมันทุกคน บางทีผมทนความรบเร้าของพี่พึ่งไม่ไหว ก็ต้องพาพี่พึ่งไปบ้านเด็กๆของพี่ที่เลี้ยงเอาไว้
มึงจะเอาเท่าไหร่ไอ้เล็ก ว่ามา
หมื่นห้าเป็นไง
ฮะ หมื่นเดียว
อืมบาทเดียวก็ลดไม่ได้ <laughs> พี่พึ่งกำลังไม่สบาย รีบกลับไปดูเถอะ พรุ่งนี้ผมจะมาคุยกับพี่พึ่งอีกที
อ่าตกลงตกลง พรุ่งนี้บ่ายมาเอาเงิน
โถก็แค่นี้เอง พี่พลไม่น่าต้องให้ผมร่ายยาวเลย
มึงนี่มึงรีบไปซะ กูเกลียดขี้หน้ามึงเต็มทนแล้ว อืมไอ้ขี้ขี้ เรียก
อ้าวพี่พล พี่พลไปไหนมา พี่พึ่งน่ะไม่สบายรู้มะ
อืมก็รู้เดี๋ยวนี้ไง
ฉันเอายากับข้าวต้มไปให้กินก็ไม่ยอมกินน่ะ พี่รีบเข้าไปดูหน่อยสิ
อืม
อืม
ไม่ถึงขั้นจะเป็นจะตายหรอก แล้วเอกไปไหน
ไปรอเอาชุดแสดงให้พี่พึ่งพี่พลเข้าไปเถอะหน้าพี่พึ่งไม่ยอมหลับอ่ะบอกรอพี่พลกลับมาก่อน
อืม แล้วเธอล่ะ รอพี่ด้วยหรือเปล่าโอ่ง
ฉันก็ต้องรอพี่ด้วยนะสิ เพราะพี่พึ่งน่ะไม่ยอมนอนนี่
เออ เออโอ่ง ไหนยืนขึ้นดูสิ
ทำไม
ยืนดูยืนยืนยืน
จะดูอะไรฉันล่ะพี่พล
เออเออเออยืนขึ้นก่อน เอออืม อืมเออเออโอ้โห เหลือเฟืออืมอืมปีนี้โอ่งโตเป็นสาวสวยขึ้นตั้งเยอะเนอะ อื
อืมโธ่พี่พลจะบ้าเหรอ
ม
อยู่ๆก็มาชมฉันดึกๆดื่นๆอย่างเงี้ย
อืมเธอนี่มีสิทธิ์ดัง แบบพี่สาวได้ รออีกสักนิดนะพี่จะปั้นเธอเอง หุ่นดีหน้าสวยเสียงใช้ได้ เสียงเธอนี่ก็เหมือนพุ่มพวงนะ ตอนที่ร้องหลังเวที ถ้าไม่เห็นหน้า ทุกคนก็ต้องคิดว่าพุ่มพวง <laughs> อีกไม่นาน เธอก็จะเป็นราชินีลูกทุ่งอย่างพี่สาวของเธอแน่นอน
ก็ขึ้นอยู่กับพี่พลน่ะ
โอ้ โอ้โอ้
จะช่วยส่งเสริมฉันหรือไม่
โอ้ อืมทำไมจะไม่ช่วย โอ่งเป็นน้องเมียของพี่ ก็เหมือนน้องสาวของพี่คนหนึ่งเหมือนกัน อืม โอ้ อุ้ย ไม่มีใครเห็น จะเอ๋ อ้าวอืม อืม อ๋อ
กลับมาแล้วเหรอพี่พล
จ้า เออเป็นอะไรมากหรือเปล่าพึ่ง
ปวดหัวลุกขึ้นไม่ไหว
อ๋อไม่ต้องห่วง พี่มี D A G A ดาก้าอืมยอด
หน้าตาอย่างพึ่งเนี่ยเหรอถึงได้เป็นนางเอกหนังไทย
ใช่จ้ะ พี่ดูบทแล้วหนูเพิ่งน่ะเหมาะสมมากบทนักเรียนแก่นแก้วอย่างเนี้ย
อื
หนูเพิ่งดังระเบิดแน่ๆจ้ะ
ม โอ้ยผมเชื่อมั่นในฝีมือของพึ่ง จะไม่ทำให้พี่ต้องผิดหวัง
ถ้าอย่างนั้น ราคาที่แม่เรียกไปหวังว่าคุณคงกรุณาแม่นะคะ เพราะว่าลูกพึ่งมีคิวเดินสายตลอดทั้งเดือน <laughs> ต้องตัดคิวให้
ตกลงค่ะ ราคาแสนห้า
ไงยังไงก็ขอเงินสดแม่นะคะ รับปากกับทางวัดไว้ จะเอาเงินไปช่วยสร้างโบสถ์
แม่ยายผมก็อย่างนี้แหละครับใจบุญสุนทานนี่เท่าไหร่ถวายวัดหมด นี่ถ้าไม่ห่วงพวกลูกวง รถบัสแกก็ถวายวัดหมดแล้ว
แหม จะทำยังไงได้ล่ะคะคนแก่ก็หวังพึ่งวัดเท่านั้นแหละ
วันที่เจ็ดเนี่ย เราจะเริ่มถ่ายนะจ๊ะ
ค่ะ เพิ่งจะไปถึงกองถ่ายเก้าโมงเช้าเลยค่ะ
ใจเจ้าหนูพึ่ง เรื่องรอยไม้เรียวเนี่ย หนูพึ่งต้องดังแน่ๆจ้ะ